สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำ quest ในเรื่องของ Miranda ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ จากตอนที่แล้วที่ Miranda ไปเจอพีโตที่โลกใหม่นะครับ แล้วก็เห็นว่าผู้ลุกรานนี้รังแกชนพื้นเมือง ก็อยากจะขอกำลังเสริมจากดุกฟอนโกมาช่วยเหลือนะครับ เราก็มาที่เมืองลิสบอน มาที่ฟอนโก Estate นะครับ อ่า เจอดุกละก็เป็นพ่อของชูเอานะครับ อ่า Miranda คุณได้พบกับพีโต้หรือยัง ใช่ ขอบคุณคุณนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นที่โลกใหม่เหรอ มันเกิดเรื่องแย่มากเลยค่ะ ซึ่งทำไมฉันถึงมาที่นี่เพื่อขอความช่วยเหลือจากดุกฟอนโก คุณจะสามารถให้เรือจากของโปรตุเกสเพื่อต่อสู้กับผู้ลุกรานได้ไหมคะ จุดๆๆๆเลย อืม เกิดอะไรขึ้น ดุกฟอนโก เออ ช่างโชคร้ายเสียจริง ฉันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้นะ อ่า ทำไมเหรือคะ ซึ่งผู้ลุกรานนี้ก็เป็นที่รู้กันดีนะว่า พวกเขายังเป็นทหารของสเปน เอสพานา สเปนครับ ซึ่งถ้าเผื่อชาติของเราทำอะไรบางสิ่งที่ต่อต้านพวกเขา บางทีมันอาจจะกลายเป็นสงครามระหว่างประเทศ ทั้งหมดที่เราถามพวกเขา ก็คือต้องผ่านด้านด้านการทูต ฐานการเจรจา ซึ่งบางครั้ง พวกเขาก็มีพลังอำนาจยิ่งใหญ่สำหรับสเปนนะ ด้วยความสัตย์จริง มันคงจะยากลำบาก ที่จะต่อต้านอะไร โอ้ Miranda เสียใจเลย แต่ว่าถึงแม้อย่างนั้น ผู้คนที่บริสุทธิ์ต้องถูกทำร้ายถูกฆ่าที่โลกใหม่ ฉันก็รู้สึกเป็นห่วงเหตุการณ์นี้เหมือนกัน แต่ด้วยความสามารถตอนนี้มันก็คงจะยากลำบากมาก ดีเลยล่ะ ฉันเข้าใจสถานะของคุณแล้ว ท่านดุกฟอนโก แต่เราคงไม่สามารถอนุญาตให้สิ่งเหล่านี้ยังเกิดขึ้นอยู่ ฉันจะทำให้มันด้วยมือของฉันเอง เออ ทำเรื่องนี้ด้วยมือของฉันเอง แล้วเจ้าคิดจะวางแผนอะไรต่อล่ะ ฉันจะกลับไปที่โลกใหม่ที่ต่อสู้พวกกับพวกเขากับพี่โต้โอ้ ดูเหมือนว่าฉันจะไม่สามารถหยุดเจ้าได้นะ ดังนั้นรับสิ่งนี้ไปเขาให้อะไรเนี่ย นี่เป็น เกาะซึ่งสามารถปกป้องตัวเจ้าได้มันอาจจะช่วยเจ้าได้นะ อ่าได้เสื้อเกราะระดับปีมาครับ ท่านดุกฟอนโก้ขอบคุณค่ะ โชคดีล่ะ คุณผู้หญิง Miranda บางที คุณก็อาจจะเป็น วีรบุรุษ ของโลกใหม่ วีรสตรีของโลกใหม่ <laughs> เขาก็เป็นผู้หญิงเออ โอเค ทำอะไรไม่ได้เลย เราต้องไปเมืองซานโตโดมิงโกครับ มาถึงเมืองซานโตโดมิงโกไปที่โรงแรมนะครับ Miranda ว่าพี่โต้ <coughs> อยู่เปล่าเนี่ย อ่ายินดีต้อนรับกลับมา ท่านดุก เขา เคลื่อนไหวยังไง ไม่เลยเขาบอกว่าเขาไม่สามารถ จะส่งกองเรือจากโปรตุเกสมาได้เลย อ่าฉันเข้าใจแล้ว ฉัน คิดว่ามันคง ไม่สามารถจะช่วยได้ เขา อยู่ในตำแหน่ง ที่ไม่สามารถจะช่วยเราได้นะ เราจะต้องหา คุณมี หาทางอื่นอีกไหมเนี่ย ไม่มีอะไรเป็นพิเศษแต่ว่า ฉันได้เรียนรู้บางสิ่งนะ คาชูป้า คุณรู้อะไรเกี่ยวกับ Aztec Sunstone โอ้ สัญลักษณ์ของก้อนหินที่ พีโต้ก็ถืออยู่นี่นะครับ อ่าก้อนหินพระอาทิตย์ของอาณาจักรแอซเท็กมันคืออะไรเหรอ คาชูป้าจุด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  พีโต้ก็บอกว่า มันเริ่มต้นและสิ้นสุดในสถานะนี้มัน เป็น รวมกันเป็น ก้อนหินพระอาทิตย์ของอาณาจักรแอซเท็ก ด้วยสิ่งนี้ พวก ผู้รุกราน กำลังมองหาอยู่ และนี่คือสิ่ง ที่จะเป็นเบาะแส สำหรับผู้ที่ ถือมัน นั่นคือคุณคาจูป้าใช่หรือไม่ ฮะ คาจูป้าครับสำคัญขนาดนั้นเลยนะ ผู้กุมความลับของหินพระอาทิตย์แอซเท็ก คาชูป้าคุณรู้อะไรเหรอ ได้โปรดบอกพวกเรา คาชูป้าก็บอกว่า ก้อนหินพระอาทิตย์ของอาณาจักรแอซเท็กได้พิสูจน์ ว่าเป็นของกษัตริย์ แอซเท็ก ซึ่ง ก้อนหินนี้ก็ได้ รับใช้กษัตริย์ไว้เออ ฉันเข้าใจละ ด้วยก้อนหินนี้จะสามารถ หยุด พวกกบฏที่จะข้ามมาที่โลกใหม่ได้อ๋อขนาดนั้นเลย ก่อนที่อาณาจักรจะล่มสลาย ไปสู่พวกต่างชาติ พ่อของฉัน ได้เป็นนักบวชซึ่ง ได้รับหินมาจาก กษัตริย์และได้ หลบหนี ครอบครัวของเรา ได้ซ่อน มันไว้ในหมู่บ้านเล็กๆ แต่พวกมันก็ตามหาพวกเรา จนพบ แต่ว่าพวกเขา ก็ไม่ได้ หิน พระอาทิตย์ อะไรจากแอตแทกใช่ไหม พ่อของฉันก็ได้ เอาก้อนหินนั้นหนีออกไปไว้ที่ไหน เมื่อเขาได้สังเกตเห็นพวกผู้รุกรานจะมาปล้นสะดม ก็คือ ผมว่าในสถานนี้ จากรูป ก็คือพีโต้ยังไม่ได้ก้อนหินนี้นะแล้วก็ต้องมาถามกับ คาชูป้าก่อนแต่ว่า ในการทำกราฟิกก็ก็ทำภาพพีโต้ให้ถือ ก้อนหินพระอาทิตย์นี้ไว้เลยครับ เข้าใจตามนี้นะครับ ฉันเห็นแล้วดังนั้น คุณรู้หรือเปล่าว่าก้อนหินนั้นมันซ่อนไว้ที่ไหน คาชูป้าจุดจุดจุด ฉันรู้ว่าเจ้าไม่ได้เชื่อใจฉัน แต่ว่า พวกผู้รุกรานนี้ก็กำลังตามหาก้อนหินนี้อยู่เหมือนกัน ซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญในเวลานี้เลยก่อนที่ พวกเขาจะพบมัน ฉันอยากจะบอกว่า เรามันจะดีกว่าถ้าได้ เคลื่อนย้ายก้อนหินนี้ไปที่ปลอดภัยก่อนที่ มีอะไรจะเกิดขึ้น คาชูป้าก็บอกว่าหมู่บ้านเล็กๆทางด้านทะเลตะวันออก เป็นสถานที่ที่พ่อของฉันบอกไว้ ทะเลทางด้านตะวันออก มันอาจจะเป็น มหาสมุทรแปซิฟิก Miranda คุณคิดว่าคุณจะสามารถหามันได้ไหม แน่นอน อย่ามาดูถูกฉันนะ นั่นแหละ จะจะเป็นสิ่งที่คาดหวังสำหรับนักผจญภัยผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ซึ่งตามรอยเท้าฉัน <laughs> มิลินดาก็บอกว่า ฉันพบมันมันไม่สำคัญหรอกว่าคุณกำลังจะทำอะไรต่อไป พี่ตัวก็บอกว่า ฉันก็พยายามจะเรียนรู้มากขึ้นเกี่ยวกับพวกผู้ลุกรานนะ และหวังว่าฉันจะได้พบฐานที่มั่นของมันที่ไหนสักแห่ง โอเค แล้วเราจะกลับมาที่นี่อีกครั้ง เมื่อเราพบก้อนหิน นั่นเป็นเรื่องที่ดีเลย แล้วพบกันที่นี่นะ เออแต่ว่าหมู่บ้านนั้นอยู่ทางด้านทะเลตะวันออก ฟังดูเหมือนมันค่อนข้างจะท้าทายเลยนะ จะมีเมืองท่าที่ชื่อว่าเมืองปานามา อยู่ด้านตรงข้ามกับเมืองวาเลนคุส ก็อยู่ทางฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกครับ ซึ่งถูกยึดครองโดยอาณาจักรแอซเท็ก เราควรจะไปหาเบาะแสกันที่นั่น ได้เลย นั้นเราไปกัน
What are you here for? A bed or a
ครับ ไปเมืองปานามาครับ จากแผนที่ทวีปอเมริกาใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ แล้วก็มุ่งหน้าจะไปถึงเมืองปานามา ฝั่งตรงข้ามก็เป็นโปโตเบโล เมืองวาเลนคุสที่เราไปอยู่ทางนู้นที่อยู่ใน quest ที่แล้วนะครับ ซานโตโดมิงโกก็อยู่ข้างบนตรงแคริบเบียน วิ่งอ้อมมาเกือบชั่วโมงนะครับ <laughs> มาถึงเมืองปานามาจนได้ โอเค เราต้องไปที่โรงแรมนะครับ อ่า โทริโนบอกว่า มิลินดาดูสิ เนี่ยผู้คนกำลังต่อสู้กันที่นั่น อ่า พวกผู้ลุกลาน ฮ่าฮ่า ในที่สุดฉันก็เจอเจ้า เตรียมตัวตายได้แล้ว โจรสลัด โอ้ ไม่นะ แล้วเราต้องไปช่วยเขา อ่า ซาวาดอร์ ลูอิส เป็นกัปตันที่เราเจอตั้งแต่ตอนต้นต้น quest นะครับ ไม่ จะไม่ต้องการอย่างนั้นหรอก อ่า แข็งแกร่งเหรอ เออ แปลว่าผู้เด็กสาวนี้มาที่นี่ด้วย นั้น ออกไปข้างนอกกัน เออมาสู้กัน เดี๋ยวก่อน คุณซาวาดอร์ กัปตัน คุณปลอดภัยอ่านี่ลูกน้องของซาวาดอร์ลูอิส ฉันสบายดี อ๋อขอบคุณพระเจ้า ฮะ แล้วคุณทำอะไรที่นี่ คุณผู้หญิง Miranda เราไปกันเถอะฮอลัสเออ โอ้กัปตัน เขาไปแล้ว <laughs> ฉันเดาว่ากัปตัน คงไม่ได้มีโอกาส คุยกันสักหน่อยเลย เอาละตอนนี้ ฟังนะฉันไม่รู้ว่า คุณกำลังมาทำอะไรที่นี่แต่ว่าสถานที่นี้มันอันตราย คุณควรจะกลับไปยุโรปอย่างรวดเร็วเลย Miranda บอกว่าฉันรู้ว่ามันอันตรายแต่ว่ายังมีบางสิ่งที่สำคัญซึ่งเราจะต้องจัดการ เราไม่สามารถกลับไปได้ ฉันรู้แล้วล่ะ ดังนั้นฉันคงจะไม่ได้ถามอะไรมากกว่านี้นะ ขอให้ปลอดภัยล่ะ โอ้ มาที่ คาทาจิน่า ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือพวกเรา สามารถ ให้ยืมพลังของพวกเราได้โอ้ ขอบคุณค่ะแต่ว่า คุณแน่ใจว่า เราสามารถทำอย่างนั้นได้ อ่าฮอลัสก็บอกว่า คุณเคยช่วยชีวิตเราไว้ครั้งหนึ่งนะ หลังจากนั้นน่ะ แม้ว่าเราจะเป็นโจรสลัด แต่เราก็ ยึดมั่นในการตอบแทนบุญคุณเออ ดีละ ฉันก็จะกลับ ไปหากัปตันของฉันก่อนนะ อ่าโทริโนบอกว่า โอ้เป็นโจรสลัดที่เข้มแข็งจังเลย ใช่ นั้นเราควรทำธุระของเราให้ดีก่อน อ่าเจ้าของโรงแรมว่าโอ้ คาชูป้าคุณเหรอคนนี้รู้จักคาชูป้าด้วย อ่า คุณเจ้าของโรงแรมเออ คาชูป้าคุณรู้จักชายคนนี้เหรอ ใช่เขาเป็นเพื่อนของพ่อของฉัน โอ้ดีใจที่คุณมีชีวิตอยู่นะ อ่าเจ้าของโรงแรมบอกว่าฉันก็ดีใจที่เจ้ามีชีวิตอยู่เช่นกัน ขอบคุณสวรรค์ ฉันคงไม่มี ความคิดอะไรเลย ที่จะรู้ว่า ฉันกังวลแค่ไหนที่ได้ยินว่าทุกคนได้ถูกฆ่าโดยพวก ผู้ลุกลาน แต่ว่า เจ้ามาทำอะไรที่นี่น่ะ คาชูป้าก็บอกว่าฉันกำลังมองหาเบาะแสเกี่ยวกับ ก้อนหินพระอาทิตย์อาณาจักรแอซเท็ก อ๋อก้อนหินพระอาทิตย์อาณาจักรแอซเท็กเหรอ มันเป็นสิ่งที่พ่อของเจ้าได้พยายามปกป้องไว้จนกระทั่ง ทุกอย่าง จบสิ้นเลยโอ้ คุณรู้อะไรว่ามันอยู่ที่ไหนไหมคะ ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าที่หมู่บ้านที่พ่อของเจ้าได้แวะเวียนไปอาศัยอยู่ ทางด้านอ่าวตะวันตกของที่นี่น่ะ ถ้าเขาซ่อนก้อนหินนั้นไว้ ฉันก็คาดว่ามันอาจจะอยู่ตรงนั้นนะ ขอบคุณท่านมากนะ คะอืมเจ้าของโรงแรมก็บอกว่า ฉันต้องขอโทษด้วย ฉันเป็นเพียงคนเดียวที่รอดเหลืออยู่ หลงเหลืออยู่ ฉันก็หวังว่า สิ่งนี้จะพิสูจน์ได้ว่ามันคงจะใช้ได้ผลนะ อ่า Miranda ก็บอกว่า เอาละ นั้นเราไปสำรวจกัน
Welcome to the best tavern in the world.
อ่า เราก็ออกทำการสำรวจนะครับ หาก้อนหินพระอาทิตย์อาณาจักรแอซเท็ก มาถึงเป้าหมายแล้วครับ ที่เป็นจุดสำรวจ เราก็ทอดสมอเรือ อ่า ใช้ถุงนอน โอเค นี่เอาออก เพราะว่าต้องต่อสู้ โอเค น่าจะไหวนะครับ ครั้งเดียวน่าจะเจอ เอาให้ไวด้วย อ่ะ โอเค ได้หมดเลย โอ้ ระดับ B ก้อนหินพระอาทิตย์อาณาจักรแอซเท็ก เจอแล้ว อืม อ่า โทริโน่ว่าไง ฉันพบมาแล้ว ก้อนหินพระอาทิตย์ของอาณาจักรแอซเท็ก อ่า คาชูป้าว่า นี่แหละ ว่าเป็นสิ่งที่พ่อของฉันพยายามปกป้องไว้จนกระทั่ง จนสูญเสียชีวิต อืม คาชูป้า รีบหยิบมันขึ้นมา เป็นความหวังของพ่อของคุณนะ แล้วก็เราจะใช้ก้อนหินพระอาทิตย์ของจากเอ็กเทคนี้ ขับเคลื่อนเพื่อปกป้องหมู่บ้าน ขับไล่ผู้ลุกลานไป อืม ชูป้าบอกว่า ได้เลย ไม่มีอะไรแล้วที่ฉันจะต้องการมากมากไปกว่านี้ เอาละ แล้วเรากลับไปที่เมืองซานโตโดมิงโกไปพบคุณพีโต้กัน โอเค เราเดินทางไปที่เมืองซานโตโดมิงโกครับ